เพราะจิตของมนุษย์ที่ไม่ได้รับการฝึกหรือถูกปลุกให้ตื่นมักจะไหลไปที่พลังงานลบ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เราเกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ไม่รู้ว่ากี่กาลเวลา รู้ไหมว่าเราสะสมพลังงานลบอะไรไว้บ้าง เราต้องผ่านการแก้เงื่อนไขอะไรบ้าง เราต้องผ่านการถอดถอนพันธนาการอะไรบ้าง ไม่มีใครรู้เลย แม้กระทั่งวัยเด็กบางคนยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำ แล้วภาษาอะไรกับกาลเวลาอื่นๆ เพราะเราไม่รู้เลยค่ะว่าในจิตของเรามีอะไรอยู่บ้าง นี่คือที่มาของคอร์สรากแห่งชีวิต ถอนรากถอดปม และปลูกฝังรากใหม่ ต้นไม้ใหญ่ เขาจะต้องมีรากที่ใหญ่แผ่ออกไปเท่าๆกับลำต้น หรือกิ่งก้านของเขาเลย และวันนี้ถ้าชีวิตต้องการเติบโต แต่ยังเติบโตไม่ได้ ยังเติบโตไม่สุด คุณต้องถอดปมถอนรากของตัวเอง อยู่เสมอๆ ฟังโบวี่ขายมาเยอะแล้ว ไปฟังผู้เข้าร่วมกิจกรรมกันดีกว่าค่ะว่า กิจกรรมรากแห่งชีวิตรุ่นที่สาม เดย์ที่สาม พวกเขามีประสบการณ์และมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างกับคลาสนี้ แค่สามวันเองนะคะ เราเจอกันทั้งหมด สิบ วัน ไปฟังพวกเขากันก่อนดีกว่าค่ะ
ตอนที่ทำแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ อ่า ตอนที่เหมือน ลงมาที่ ที่แบบว่าความรักจากแหล่งกำเนิดที่ไหลลงมาที่หัวใจ มันก็เริ่มมีความรู้สึกอะค่ะ
ค่ะ
เริ่มมีความรู้สึกสัมผัสเหมือน เอ่อ สัมผัสถึงความรัก แล้วก็เริ่มเชื่อมโยงกับ กับร่างกายจนกระทั่งมันไหลลงไปถึงประมาณหน้าแข้งก็น้ำตาก็เริ่มไหล <chuckles> ไหล ไหล ไหลจน จนจบเพลงเลยอะนะคะ สิ่งที่ค้นพบวันนี้ก็ อืม เป็นความรู้สึกที่เป็นอิสระ
อืม
ที่ ที่มันชัดเจนมากว่า พี่เกิดมาเพื่ออะไร
ว้าว พี่อ๋อยเคยถามคำถามนี้เนาะ
ใช่ ใช่ พี่ถามมาตลอด แล้วมันก็สิ่งที่มันขัดขวางพี่ ก็คือความสงสัยที่มัน มันแบบว่าไม่แน่ใจว่า เออ อันนี้มันใช่ไหม อันนี้มันใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนี้มันชัดเจนเลยว่า
อืม
พี่ พี่มาจากความรัก แล้วพี่เป็นความรัก แล้วทุก เอ่อ ตอนนับจากวินาทีนี้ไปมันเหมือนกับเวลาเราจะทำอะไร เราจะ เหมือนที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสทางปาก ทางจมูก ทางหู ทางตา ทางกาย มัน present ถึง ถึงความรัก ที่ ที่ ที่มันมีที่เรา แล้วเราก็จะส่งต่อให้คนอื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ มัน มันเหมือนทุกอณูในร่างกายของเรามันเต็มไปด้วยความรัก
ว้าว
และอันนี้แหละ คือสิ่งที่พี่ต้องส่งออกไปให้กับทุกๆคน ขอบคุณโบวี่มากๆค่ะ
ตอนทำสมาธิเบาสบายค่ะ
อา
แล้วก็มีแอบแบบว่าเคลิ้มแล้วก็ เหมือนจะเหมือนอยากลืมตาแต่ก็ไม่ลืม <laughs>
<chuckles>
เหมือนตอนทำสมาธิเหมือนว่าตัวเองไม่มีพันธนาการอะไร เหมือนว่าเข้าใจว่าเออปลดปลดปล่อยปล่อยเข้าใจว่าถึงเวลาเราจะจากโลกนี้ไปลูกเราก็ไม่อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะภาระต่างๆก็คือสามารถปลดปล่อยได้ไอตอนทำมาทำสมาธินะคะเป็นความรู้สึกนี้แต่พออีตอนมาเขียนมันไม่ใช่
อา <laughs> ตอนเขียนยังไง?
<laughs> พอเขียนหาวน้ำตาไหลเหมือนเหมือนดึงออกมาเหมือนมันละเอียดขึ้นนะคะ
อา อือๆๆ
ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อพอเขียนออกมาแล้วเราจะได้ความละเอียดลึกซึ้งมากขึ้น ดูแล้วพี่ลงเป็นสายเขียน คือถ้าอยากรู้อะไรพอเขียนไปปุ๊บมันจะได้คำตอบที่ละเอียด
อาตอนเขียน
เราสังเกตได้ไงว่าคำตอบที่ละเอียดคือขนลุกขนเราจะลุกแล้วก็ มันจะสู้ซ่าค่ะค่ะเขาตอบรับอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ถามอ๋ออย่างนี้ใช่ไหมอยากให้ทำอย่างนี้ใช่ไหมอยากให้เป็นแบบนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะเขียนมาแล้วถึงรู้ว่า
อา อืม
เหมือนดึงออกมาจริงๆอะค่ะ ไอ้ที่เข้าใจตอนทำสมาธิเนี่ยไม่ใช่ของจริงอีตอนเขียนเนี่ย
อา
<laughs> อีตอนเขียนถึงได้รู้ว่า
เออๆ ๆ
ดึง พันธนาการออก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 อย่างเงี้ยค่ะ
อา
ขอบคุณกิจกรรมนี้มากๆค่ะ
ตอนนั่งสมาธิก็รู้สึกว่า เหมือนกับเรา รับรับพลังนะ เราเราก็พอรู้สึกอะไรประมาณเนี้ย มันไหลได้ไหลไหลไหลไปตามที่ครูโบวี่นำพาไป พอ พอให้หาโซ่ตรวน เดินหาใช่ยังมีโซ่จริงๆยังมีพันธนาการอยู่
อา
แล้วพอตอนที่เขียนก็ ก็รู้สึกว่าเออ มันก็ไหลออกมาให้เขียนแล้วออกมานะคะ ก็ คิดว่า ประโยคสุดท้ายเนี่ยมันน่าจะปลดปล่อยโซ่ตรวนให้ผู้หญิงได้
อา
ตอนทำกระบวนการนะคะ ก็รู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลายมากเลย แล้วก็มีช่วงเดียวเชื่อมก็น่าจะเคลิ้มหลับไปด้วย
หลับไหม?
เคลิ้มเคลิ้มหลับไปด้วย แล้วก็ก็รู้สึก อืม ที่ความรู้สึกส่งมาในวันนี้คือ ของการ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณร่างกายตัวเอง รู้สึกว่าเออเรา พยายามเราเป็นคนพยายามเป็นคนสู้เป็นคนแบบว่า ทำอะไรมาเยอะแยะแล้วรู้สึกว่ามัน เหนื่อยเหนื่อยก็พักเถอะ คือไม่ว่าเธอไม่ต้องแบบว่าต้อง ต้องนั่นต้องนี่ต้องนู่นแล้ว ไม่ว่าเธอจะ ไม่อยากทำอะไรหรือไม่ว่าเธอจะทำอะไร ฉันก็รู้สึกว่าฉัน ยอมรับแล้วก็รักในความเป็นเธอ ก็อยากให้เธอ พักพักพักบ้างนะมาถึงวันนี้เธอทำดีที่ที่สุดแล้วก็ขอบคุณแล้วก็เป็นยังไงก็ได้ค่ะ ก็คือรู้สึกว่าเออ มันเป็นการที่แบบว่าเฮ้ย มันเป็นการสื่อสารที่แบบว่าเออเรารู้สึกว่าโอเคเพราะรู้สึกเราเฮ้ยต้องทำนั่นต้องทำนี่ต้องทำนู่นอยู่ อยู่เสมอเลยนะวันนี้ก็เลยบอกเฮ้ยแกไม่ต้องทำอะไรแล้วแกจะเป็นไงก็ได้
ก็คือตอนที่ที่นั่งหลับตาค่ะ แล้วก็ ครูโบวี่บรรยายเรื่องความรักที่ส่งมาจากจักรวาลนะคะ ก็คิดตามเรารู้สึกว่ามันได้รับความรักนั้นจริงๆอะค่ะ รู้สึกว่ามันรีแลกซ์ผ่อนคลาย แล้วก็พยายามโฟกัสที่ลมหายใจอะค่ะ แต่ว่ามันก็จะ เหมือนมันหลุดไปบ้างเหมือนกันนะคะ เหมือนเหมือนตัวเองมันมันหลุดลอยมันหายไปเหมือน เหมือนมันไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็รู้สึกว่าหรือว่าเราหลับ คือมันเหมือนแบบว่าหลับไปหรือเปล่าง่วงหลับไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
<chuckles> ค่ะ แล้วก็ คือคือมันเหมือนมันมันไม่ได้ต่อเนื่องกับกับตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าความรู้สึกมันคือมันสบายมันผ่อนคลายมากๆอะค่ะ แล้วก็พอตอนเขียนนะคะ มันรู้สึก เหมือนความ ความกลัว ความกังวล ความอะไรที่มัน มันเหมือนสะสมอยู่ในตัวเองที่มันไม่ดีมันแย่ๆมันผุดขึ้นมา ให้เราเขียนออกมาค่ะ
ค่ะ
มันเหมือนมันมองเห็นว่ามัน มันมีอะไรที่มันสะสมอยู่ในตัวเราแบบเยอะแยะมากมายที่เราแบบ เคยรู้สึกไม่ดีหรืออะไรกับตัวเองเยอะแยะต่างๆนะคะ มันก็ผุดขึ้นมาแล้วแบบ มันทำให้เราเขียนแล้วก็เราเห็นว่า มันมันอยู่ในเนี้ยมา มาเยอะเยอะเยอะมากๆ คือไม่รู้ว่ามันมันมันมาอยู่ในเนี้ยเยอะขนาดนี้ได้ยังไงนะคะ
อืม
แล้วก็พอตอนที่ ฟังพี่อ๋อยพูดแล้วพี่อ๋อยร้องไห้อะค่ะ คือมันมันขนลุกไปทั้งตัวเลยอะค่ะ คือมันก็รู้สึกแบบเหมือนพี่อ๋อยเป็นความรักอันนั้นจริงๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว
ก็ขอบคุณทั้งครูโบวี่ขอบคุณพี่อ๋อยขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถ้ารู้สึกว่าคนอื่นเป็นความรัก เพราะว่าเราก็เป็นความรักเหมือนเขาเหมือนกัน
ค่ะวันนี้ที่ทำสมาธินะคะก็ สงบค่ะ สงบจนอยากจะแบบว่าหยุดต่อไปเลย
หลับ อ๋อ
<laughs> ไม่หลับไม่หลับ ไม่หลับแล้วก็เออ คือในหัวมันมีแต่เรื่องที่แบบว่า จิตสำนึกใช่ไหมคะที่โบวี่พูดตอนนู้นแหละแล้วมันก็ยังผุดยังอยู่ตรงนั้นแหละเราก็บอกว่า
อา
โอ้ตัวนี้เหรอที่มันเป็นเงื่อนไขของฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วก็เลยเขียนว่าอืมความรู้เราเหมือนเราเหมือนเรารู้เยอะเนาะแต่ว่าไอ้รู้ถูกหรือเปล่านั้นเราไม่รู้แต่ว่าทุกครั้ง
อา
ที่ เราจะรู้สึกอะไรเนี่ยไอ้ความรู้พวกเนี้ยมันเกิดขึ้นมาก่อนทุกที แล้วมันก็เหมือนว่ามันจะบัง
อืม
จิตวิญญาณของเราอะไม่ ไม่ให้เผยออกมาเลยค่ะคือพอ
ว้าว
เออจริงๆ <laughs> ตอนนี้รู้สึกได้เลยว่ามันใช่อืม รู้สึกว่าเราถูกจิตสำนึก กดจิตวิญญาณเอาไว้ ไม่เคยให้ออกมาเลยจนวันนี้พี่ก็เลยต้องเขียนว่า พี่จะต้องเอาจิตสำนึกเนี่ยที่เป็นเงื่อนไขออกไป แล้วก็จะปล่อยให้จิตวิญญาณเป็นอิสระให้ได้จริงๆค่ะ
ตอนที่จินตนาการทำสมาธินะคะ ก็รู้สึกเหมือน อ่า พลังความรักมันลง ทั่วตัวเรา แล้วก็ตอนสุดท้ายเราเหมือนว่าเราอะ เหมือนล่องลอย มันเหมือนอิสระล่องลอย แล้วก็เหมือนแบบเริงระบำอยู่ในแบบในห้วงอวกาศใน
ว้าว
ในอย่างนั้นเลยประมาณอย่างนั้นเลย ว่าเอ้ยมันเบาสบายแล้วก็ เหมือนแบบเอ้ยมันอิสระอิสระแล้วก็มันที่บอกไป รำไปตามเพลงแบบว่ามันแบบล่องลอยประมาณอย่างนั้นเลยอะค่ะค่ะประมาณนั้น
อ๋อ
ค่ะส่วนตอนที่พี่มาเขียนน่ะพี่ก็บอกว่าเออพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ ไม่ได้ติดติดค้างอะไรพันธนาการนะนะคะแต่อันนี้เล่าก็ได้ค่ะมันก็มีผุดเล็กๆขึ้นมาคือคือพี่อ่ะมีแมวที่รักอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งเรารักเขามากเลยแล้วเขาก็เพิ่ง เสียชีวิตไปประมาณสักเมื่อสองปีที่แล้ว แต่เราก็ยังผูกพันเนาะตอนแรกเราก็เก็บไว้ทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่ที่ใส่อาหารที่อะไร
อ๋อ
<laughs> คือก็เป็นกันหมด
ของแมวใช่ไหมคะ
ใช่
อุปกรณ์ อ๋อ
อุปกรณ์ทุกอย่างเราก็ยังเก็บของเขาไว้จนจนผ่านไปหนึ่งปีเราก็บอกว่าเออเราจะต้องปล่อยแล้วล่ะเราก็เลยเอาเริ่มเอาไปให้
โอ้โฮ หนึ่ง ปี
บ้าน พี่สาวว่าเออมีอะไรให้ไปให้ไปแต่เราก็ยังเก็บไว้อย่างหนึ่งคือ คืออ่ะพี่ยังเก็บไว้ในโลกของจินตนาการของพี่เองว่า
ว้าว
แมวเหมียวของพี่เนี่ยเขาเป็นนางฟ้าแมวเหมียวแล้วพี่ก็เอ้ยได้ไปเจอเขาได้ไปกอดเขาอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยก็คือพี่พี่บอกไปว่าเออเออพี่ขอปลดปล่อยแล้วตรงเนี้ยถ้า เออน้องจะอยู่กลับไปสู่ดาวแมว <laughs> ก็ขอให้กลับไป
เออ น่ารัก
อันนี้มันเป็นเล็กๆอะไรของพี่ที่
อา
มันยังยังซ่อนอยู่เท่านั้นเองค่ะเล่าให้ฟัง ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนแรกๆที่ฟังน้องโบวี่อ่ะพี่เปิ้ลรู้สึกว่า มันเหมือนกับ มันเหมือนกับมันรู้สึกมันรู้สึกตัวชัดมากๆเลยเนาะรู้สึกความรู้สึกตัวเนี่ยมันชัดมากเลย แล้วก็เสียงเนี่ยมันเหมือนมันพาเราไหลอะสักพักหนึ่งอ่ะมันเหมือนกับความรู้สึกตัวมันกลายเป็น รู้สึกถึงเราเป็นก้อนพลังงาน
ว้าว
มันเป็นก้อนพลังงานที่ที่มันไม่ที่มันแค่รู้เท่านั้นเองเนาะมันแค่รู้แล้วก็ รู้ถึงความอิสระ พอพูดถึงนี้มันก็ไปจำไปจำความรู้สึกได้ว่า มันสงบมากๆสงบ สงบมากๆเลยแล้วรู้ถึง อะไรคือจิตวิญญาณและอะไรคือจิตสำนึก
อ๋อ
สภาวะนั้นน่ะมันเหมือนกับมันมีเพียงแค่จิตวิญญาณของการรับรู้ ของรู้ตัวรู้อย่างเดียวเท่านั้นเองเพราะมันมันไม่มีเรามันเป็นก้อนพลังงาน แล้วพี่เปิ้ลก็รู้ถึงว่า มันก็มีมันก็มีความคิดแวบเข้ามาเนาะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าอะไรคือพันธนาการ แต่ตอนช่วงระหว่างที่มันเป็น ก้อนพลังงานมันเหมือนกับคล้ายๆกับ น้องตะกี้นี้ที่แบบไม่ได้ยินชื่อ เหมือนกับเราเคว้งคว้างมันเป็นอิสระ เป็นอิสระ
อา
เสร็จแล้วพอมาเขียนเนี่ยเนาะ พี่เปิ้ลก็เขียนถึง เออเขาเรียกอะไรอะ ความรู้สึกเดิมปัญหาเดิม ปัญหาเดิม แต่ครั้งนี้มันเปลี่ยนไปเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราพยายามจะหาสาเหตุ เราพยายามจะหาสาเหตุของปัญหานั้นเพื่อแก้ปัญหา ความสัมพันธ์
อืม
แต่ ตอนนี้ มันไม่ได้หาสาเหตุเลยมัน มันรู้ว่าเหตุ ไม่ได้อยู่ที่เขาอะ เหตุมันอยู่ที่เรา
ว้าว
เพราะ จะแก้ที่เรา แล้วสิ่งอีกคำอีกในระหว่างที่การเขียนเนี่ยก็คือบอกว่า ให้ยอมรับ ให้ยอมรับและให้อภัยตัวเอง เมื่อรักและให้อภัยตัวเองได้ เราก็จะให้เราก็จะให้อภัยเขาได้ เพราะฉะนั้นถ้าให้อภัยได้เนี่ย พันธนาการตรงนั้นน่ะมันจะถูก มันจะถูกตัดแน่ ด้วยการให้อภัยตัวเองก่อนแล้วจะให้อภัยเขา ขอบคุณน้องบูวี่แล้วก็ทุกๆคนนะคะ
ที่เหมือนเหมือนตอนที่คุยชวนให้ให้นั่งหลับตานะเนาะก็รู้สึกเหมือนมีอะไรเย็นๆวาบลงมาที่ศีรษะค่ะเหมือน เหมือนมีอะไรเย็นๆวาบไหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแล้วพอพอบอกว่าเฮ้ยช่วง เออเวลาเราหายใจเข้าใช่ไหมคะรับความรักจากจักรวาล ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีน้ำไหลเข้ามาในตัวเรา พอหายใจออกมาให้เราส่งความรักอ่ะเฮ้ยตรงนั้นมันรู้สึกเราใหญ่
อ่า
เหมือนเหมือนตัวเราใหญ่แล้วก็ส่งไปให้แบบคน ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราเหมือนเราใหญ่มากเลยเรารู้สึกอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ตามไปเรื่อยๆบางครั้งก็แอบเข้าภวังค์ <laughs> แอบเข้าภวังค์เป็นช่วงๆค่ะ ค่ะ เอ่อ ช่วงที่ให้หา หาโซ่ตรวนเนาะพัฒนาการเนี่ย เนื่องจากพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบ ในอดีตเนาะพี่พี่เป็น เป็น risk manager อะค่ะ เหมือนกับถูกถูกสะสมหรือว่า
อ๋อ
พอเกิดอะไรปั๊บต้องต้องเกิดจากไอ้นี่ก็ต้องหาสาเหตุมันแล้วก็หาแนวทางการแก้ไขไอเนี้ยมันมันเป็นนิสัยที่ถูกต่อกันมา <laughs> เป็นสิบสิบปี อืมและไอ้สัญญาที่เราได้โน่นได้นี่ได้มันก็แอบสะสมมาค่ะ ก็เหมือนก็เหมือนว่าบางครั้งเนาะ เหมือนกับมีคนจะบอกอะไรฉันนะแต่ฉันไม่ฟังอ่ะ เรารู้เลยว่าเขาจะเขาอ้าปากแล้วอะแต่ฉันไม่สนใจเพราะฉันมีเหตุผลของฉัน
อ๋อ
มากมายอย่างเงี้ยค่ะ พอพอพอเราเขียนลงไปอุยตายแล้วฉันมีแต่พวกนี้อ่ะ อืมและอีกอันนึงก็คือ จะมีความกังวล ในเรื่องในเรื่องแม่
อืม
เฮ้ยถ้าฉันเป็นอะไรไป จะอยู่ยังไง
อ่า
มันแอบกังวล
ค่ะ
เออก็ พอเราเขียนลงไป พอเราเขียนไปแล้วก็ ก็เขียนไปแล้วก็อ่านไปเลยว่าตั้งแต่วินาทีนี้เนี่ยเฮ้ยมันเหมือนโล่ง มันเหมือนโล่งเนาะ แล้วบอกว่า ถ้าสมมติฉันจะตายฉันตายได้ไหมได้ค่ะ
ว้าว
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขาเขาเขียนเงื่อนไขมาแล้วอะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆเราไม่ใช่เป็นคนจัดวาง เขาจัดวางมาเรียบร้อยแล้วเราแค่กังวลแค่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็ ยังไม่เคลียร์นะคะแต่ก็จะพยายามต่อไปค่ะ
อ่าตอนทำสมาธิก็คือ ก็รู้สึกดีค่ะมันมันมี อะไรมันไหลตามที่ครูพูดไหลลงไปสู่ร่างกายจากบนลงข้างล่างค่ะ แล้วก็เสียสมาธิกับลูกไปเยอะเหมือนกัน กวนมากๆเลยค่ะครูขอโทษด้วยจริงๆ
ได้ค่ะ
แล้วก็พันธนาการน่าจะ ลูกเป็นห่วงลูกค่ะเพราะว่าเขายังเด็ก
จงเลือกชีวิตของตัวเองอย่างจงใจเลือก ไม่อย่างนั้น ครอบครัว สังคม ประเทศ และโลกใบนี้ จะเป็นคนเลือกให้กับคุณ แชร์ออกไปให้คนไทยทุกคนได้เรียนคลาสนี้ ให้เขาได้รู้ว่ามีคลาสที่ราคาเอื้อมถึง แต่ transform ในระดับจิตใต้สำนึกและจิตวิญญาณ คุณเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เพจนี้เกิดขึ้น และขับเคลื่อนเพจนี้ไปด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาให้กำลังใจกัน โบวี่อยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งคุณ แต่คุณจะต้องเลือกว่าคุณจะไปต่อกับเราไหม ปลุกจิตตื่นรู้สู่อ้อมกอดจิตวิญญาณ สวัสดีค่ะ